คันนี้หัวคีบจะสามารถหมุนได้ 360 องศาแบบนี้เลยนะครับ แนวตั้งแนวขวางหมุนใส่รถได้สบายๆเลย ขนาดสเกล1:14ครับ เป็นรถแมคโครบังคับดีไซน์แบบ Sunny คันใหญ่แล้วก็รายละเอียดสวยมากๆครับคันนี้ สามารถเล่นเจาะหินเจาะปูนได้ด้วยนะครับ เขามีหัวแยกมาให้ครับ กระแทกได้แบบแรงๆเลยครับ หินแตกแบบนี้เลย หรือจะเปลี่ยนไปใส่บุ้งกีตักดินนะครับ ก็สามารถเล่นตักดินได้เลยครับ ตักได้แบบแรงๆเต็มตักแบบนี้เลยครับ ตัวแขนจะเป็นระบบ servo นะครับ แรงเยอะแล้วก็แยกกันทำงานแบบนี้เลยครับ ถ้าเล่นเซียนๆหน่อยนะครับ จะเหมือนรถแมคโครทำงานจริงเลย บังคับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายขวาได้หมดนะครับ ตัวเอวก็จะหมุนได้รอบตัว 360 องศาเลยครับ ตรงประตูคนขับจะสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดด้านในมาครบเลยครับ แบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังนะครับ เป็น 7.4 โวลต์ครับ รีโมทก็มีปุ่มให้กดเล่นเยอะแบบนี้เลย เล่นสนุกมาก ฟังก์ชันเยอะจริงๆครับคันนี้ ใครสนใจนะครับ สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยครับ